ในโลกใต้ดินที่มีแต่ความมืดมิด มีชื่อหนึ่งที่ถูกเล่าขานด้วยความหวาดกลัว มาล่าสวัตุชา สิบสาม หรือแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม แก๊งอาชญากรรมที่ถือกำเนิดขึ้นจากเงามืดในลอสแองเจลิส ก่อนจะแพร่ขยายอาณาเขตแห่งความโหดเหี้ยมไปทั่วอเมริกาใต้ พวกเขาไม่ใช่ผู้ร้ายธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงสุดขีด การสังหารอย่างโหดเหี้ยม การรีดไถ และการควบคุมชีวิตคนด้วยกำปั้น แต่เมื่อความหวังของภาครัฐเลือนหายไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือการลุกฮือของอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า sombra negra หรือว่าเงามืด หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง และพร้อมที่จะใช้ความรุนแรงที่รุนแรงมากกว่า เพื่อล้างบางความชั่วร้ายให้หมดสิ้น แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม เกิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บนถนนของนครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยกลุ่มผู้ก่อตั้งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้อพยพ และผู้ลี้ภัยชาวเอลซัลวาดอร์ ที่หลบหนีจากความโหดร้ายของสงครามกลางเมืองในเอลซัลวาดอร์ช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่นองเลือดอย่างยาวนานมาหลายสิบปี ในสภาพแวดล้อมใหม่ที่แปลกแยกและเต็มไปด้วยแก๊งข้างถนน คือลอสแองเจลิสยุคนั้นก็เต็มไปด้วยปัญหาของแก๊งข้างถนนไม่ว่าจะเป็นบลัด คริฟ เอททีนสตรีทแก๊งและอีกมากมาย ที่มีอิทธิพลอยู่แล้ว เหล่าผู้อพยพจากเอลซัลวาดอร์ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มคนหนุ่มสาว ตกอยู่ในภาวะที่เปราะบางอย่างยิ่ง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับการเลือกปฏิบัติ ความยากลำบากทางเศรษฐกิจและที่สำคัญคือภัยคุกคาม จากการถูกแก๊งท้องถิ่นโจมตี และเพื่อป้องกันตนเองและชุมชนที่พวกเขาเรียกว่าบ้านใหม่ กลุ่มคนหนุ่มสาวชาวเอลซัลวาดอร์จึงรวมตัวกันตั้งแก๊งของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่ามาล่าสวัตุชา ซึ่งคำว่ามาล่าเนี่ยแปลว่าแก๊งข้างถนนในภาษาเอลซัลวาดอร์ และสวัตุชาก็เป็นคำผสม หรือเป็นคำแสลงที่หมายถึงชาวเอลซัลวาดอร์ที่ชาญฉลาด ซึ่งในยุคแรกก็ถูกมองว่าเป็นแค่แก๊งเพื่อเอาตัวรอด ก่อตั้งมาเพื่อปกป้องตัวเองเฉยๆ แต่ด้วยสภาพความรุนแรงและการขาดโอกาส มันได้หล่อหลอมให้แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม กลายเป็นแก๊งที่น่ากลัวขึ้นมา เอ็ม เอส สิบสาม เริ่มมีอิทธิพลในลอสแองเจลิสมากขึ้นเรื่อยๆ จากที่เป็นแก๊งอพยพโนเนม ตอนนี้ก็ได้กลายมาเป็นแก๊งตัวเล่นหลัก ในเมืองลอสแองเจลิสแล้ว แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยมันอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตอนนั้นประเทศสหรัฐอเมริกามีนโยบายเนรเทศของผู้อพยพที่ทำตัวมีปัญหา แน่นอนว่า เอ็ม เอส สิบสาม ก็ตกเป็นเป้าด้วย เมื่อสงครามการเมืองในเอลซัลวาดอร์สิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเเก้าสิบสอง สหรัฐก็เลยเนรเทศสมาชิกแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ที่ถูกจับกุมกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเองทันที รวมไปถึงกัวเตมาลาและฮอนดูรัสด้วย ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันในภูมิภาคอเมริกากลาง ปัญหาก็คือว่าสมาชิกแก๊งเหล่านี้ถูกส่งกลับไปยังประเทศที่ยังไม่สามารถฟื้นตัวทางสังคม และเศรษฐกิจก็พังพินาศจากสงครามกลางเมือง รัฐบาลอ่อนแอและขาดมาตรการในการรองรับผู้อพยพที่กลับมายังบ้านเกิด การเนรเทศจำนวนมากกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความรุนแรง เอ็ม เอส สิบสาม เนี่ยกลับมาสร้างองค์กรอาชญากรรมได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาสามารถขยายเครือข่ายและอิทธิพลได้อย่างกว้างขวางทั่วภูมิภาค โดยเฉพาะในเอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา และฮอนดูรัส ซึ่งกลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญ และศูนย์กลางปฏิบัติการของแก๊งในปัจจุบันด้วย โดยความรู้และประสบการณ์ด้านอาชญากรรมที่สั่งสมมาจากลอสแองเจลิส พวกเขาได้นำรูปแบบการจัดการองค์กร ความรุนแรงและกิจกรรมอาชญากรรมที่ซับซ้อนมาใช้ในประเทศ ทำให้ปัญหาแก๊งและความรุนแรงในอเมริกากลางทวีคูณความรุนแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งแม้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย เอ็ม เอส สิบสาม จะไม่ใช่ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ของโลก แต่พวกเขาก็มีบทบาทสำคัญในฐานะผู้จำหน่ายยาเสพติดรายย่อย และก็ยังเป็นผู้คุ้มกันเส้นทางขบวนขนยาเสพติดให้กับแก๊งอื่นๆที่ใช้พื้นที่ของ เอ็ม เอส สิบสาม ในการเคลื่อนย้าย และธุรกิจหลักที่เป็นธุรกิจหลักจริงๆเลยก็คือการค้ามนุษย์และการลักลอบนำคนเข้าเมือง พวกเขามีส่วนร่วมอย่างมากในการลักลอบนำผู้คนเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย จากอเมริกากลางเข้าสู่สหรัฐ โดยมักจะใช้การข่มขู่ บังคับและแสวงหาประโยชน์จากผู้ลี้ภัยและผู้อพยพที่สิ้นหวัง และธุรกิจหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือการเก็บค่าคุ้มครอง นี่คือกิจกรรมหลักเลยที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับ เอ็ม เอส สิบสาม พวกเขาบังคับเรียกเก็บเงินจากธุรกิจทุกขนาด ตั้งแต่ร้านขายของชำเล็กๆ ไปจนถึงบริษัทขนส่งมวลชน โดยแลกกับความปลอดภัยหรือการไม่ถูกทำร้าย หากไม่จ่ายก็จะตามมาด้วยการข่มขู่ การทำร้ายร่างกาย หนักสุดก็ไปถึงการสังหาร แล้วก็รวมไปถึงการก่ออาชญากรรมมากมายเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการลักทรัพย์ การปล้น ปล้นรถยนต์ โจรกรรมสินค้าจากร้านค้าปลีก แล้วก็การลักทรัพย์อื่นๆ แต่ที่ทำให้ เอ็ม เอส สิบสาม ไม่เหมือนกับแก๊งทั่วไปก็คือความโหดเหี้ยมที่เกินขีดจำกัด นี่คือหัวใจหลักเลยที่ทำให้ เอ็ม เอส สิบสาม แตกต่างจากแก๊งอื่นๆ พวกเขาขึ้นชื่อเรื่องการทำร้ายร่างกาย การใช้ความรุนแรงที่โหดเหี้ยมไร้ปราณี การข่มขู่ ควบคุม กำจัดศัตรูหรือแม้แต่สมาชิกแก๊งที่ฝ่าฝืน และอาวุธที่มักจะใช้เป็นอาวุธหลักที่ขึ้นชื่อเลยก็คือมีดมาเชเต้ มันคือมีดขนาดใหญ่ใช้งานในเกษตรกรรมแต่ถูกนำมาเป็นอาวุธสังหาร กลายมาเป็นเครื่องบดเนื้อที่น่าสะพรึงกลัว กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดร้ายของ เอ็ม เอส สิบสาม พวกเขามักจะทิ้งศพเหยื่อไว้ในที่สาธารณะเพื่อส่งสารเตือนภัย พูดง่ายๆว่าผมไม่อาจจะสาธยายสิ่งที่ เลวทรามหรือความโหดเหี้ยมของแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ได้ทั้งหมด คือสิ่งที่คุณนึกถึงความโหดร้ายในหัวตอนนี้ คุณนึกว่ามันโหดร้ายได้แค่ไหน คุณคูณสิบไปเลย นั่นคือสิ่งที่ เอ็ม เอส สิบสาม สามารถทำได้ และใครที่เป็นสมาชิกแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ก็ดูไม่ยากเลย เพราะว่าเขาไม่เกรงกลัวที่จะโชว์ให้ดูเลยว่าฉันเนี่ยเป็นสมาชิกแก๊ง เพราะว่าเขาจะมีรอยสักที่โดดเด่น มีขนาดใหญ่ และที่สำคัญพวกเขาสักเต็มตัว เป็นรูปสัญลักษณ์ตัว เอ็ม เอส เป็นเลข สิบสาม หรือไม่ก็เป็นชื่อแก๊งเต็มๆเลย แล้วพอสักเต็มตัวเนี่ยเขาก็จะใส่เสื้อกันไม่เป็นละ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูออกเลยว่าใครเป็น เอ็ม เอส สิบสาม และเมื่ออำนาจมืดของ เอ็ม เอส สิบสาม แพร่ขยายปกคลุมไปทั่วเอลซัลวาดอร์และภูมิภาคของอเมริกากลาง ชุมชนต่างๆต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของความหวาดกลัว และอาชญากรรมอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน การรีดไถรายวัน การฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมและการข่มขู่คุกคาม กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ผู้คนต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกที่เลวร้าย ระหว่างการยอมจำนนหรือไม่ก็ต้องตาย ถ้าหากขัดขืน สถานการณ์ดังกล่าวตอกย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยล้มเหลวมาก ในการให้ความคุ้มครองต่อประชาชน กองกำลังของตำรวจและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ก็มักจะเผชิญกับข้อจำกัดด้านทรัพยากร การทุจริตคอร์รัปชัน และอิทธิพลมืดของแก๊งที่เข้าไปใช้เงินซื้อ ทำให้ไม่สามารถจัดการกับภัยคุกคามได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ระบบยุติธรรมก็อ่อนแอ หรือไม่ก็บกพร่อง หมายความว่าสมาชิกแก๊งที่ถูกจับกุมมักจะกลับมาสู่ท้องถนนได้อีกครั้งเสมอ สร้างความรู้สึกไร้ที่พึ่งและสิ้นหวังให้กับประชาชนที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อกฎหมายไร้ผล ชาวบ้านไม่มีที่พึ่ง และถูกบีบให้ต้องต่อสู้ด้วยความอยู่รอดของตัวเอง เป็นอะไรที่ยากลำบาก จากสภาพความสิ้นหวังและการไร้ที่พึ่งนี้ ได้จุดประกายให้เกิดการรวมตัวของกลุ่มบุคคลที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา ความสิ้นหวังนี้นำมาซึ่งการตอบโต้ที่รุนแรงไม่แพ้กัน Sombra Negra หรือที่แปลเป็นภาษาเอลซัลวาดอร์ว่าเงามืด เป็นผลผลิตมาจากความรุนแรงและแก๊ง รวมไปถึงความล้มเหลวของรัฐบาลด้วย Sombra Negra ไม่ใช่แก๊งข้างถนนทั่วไป แต่พวกเขารวมตัวกันเพื่อเป็นศาลเตี้ยนอกกฎหมาย ที่ประกอบไปด้วยบุคคลที่เคยมีประสบการณ์ในการใช้อาวุธ เช่นอดีตทหาร อดีตตำรวจที่เบื่อหน่ายกับความอ่อนแอของระบบ และที่สำคัญก็คือพลเรือนธรรมดา ที่ต้องทนเห็นครอบครัว เพื่อนหรือชุมชนของตัวเองเนี่ยถูกทำลายโดยความรุนแรงของ เอ็ม เอส สิบสาม แรงจูงใจหลักก็คือล้างแค้นให้กับเหยื่อผู้บริสุทธิ์และกำจัดแก๊งอาชญากรรมอย่าง เอ็ม เอส สิบสาม และ Barrio สิบแปด ด้วย พวกเขาเชื่อว่ากฎหมายและกระบวนการยุติธรรมแบบปกติไม่สามารถนำพายุติธรรมมาได้ ผู้ที่กระทำการรุนแรงก็ต้องถูกความรุนแรงแบบเดียวกันลงโทษ นั่นแหละถึงจะเรียกว่าเด็ดขาด Sombra Negra มีวิธีการที่รุนแรงโหดเหี้ยมและการกระทำนอกกฎหมายอย่างชัดเจน พวกเขาจะตามล่าและสังหารสมาชิกแก๊งที่ถูกระบุตัวได้ โดยมักจะกระทำการอย่างลับๆในเวลากลางคืนหรือในพื้นที่ห่างไกลเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับโดยทางการ ก่อนการสังหารบางครั้งจะมีการทรมานเพื่อสอบปากคำหรือไม่ก็ส่งศาล ศพของเหยื่อที่เป็นสมาชิกแก๊งจะถูกทิ้งไว้ในที่สาธารณะ พร้อมกับข้อความเตือนแก๊งอื่นๆหรือข้อความที่สื่อถึงเหตุผลในการสังหาร ซึ่งปรัชญาในการปฏิบัติการของ Sombra Negra ก็คือตาต่อตาฟันต่อฟัน หรือความยุติธรรมแบบป่าเถื่อน พวกเขาไม่ได้ยึดถือหลักนิติรัฐไม่มีกระบวนการยุติธรรมไม่มีสิทธิในการต่อสู้คดีสำหรับผู้ถูกกล่าวหา การตัดสินและลงโทษเกิดจากดุลยพินิจของพวกเขาเอง ซึ่งมักจะจบลงด้วยความตายของผู้ที่ถูกระบุว่าเป็นสมาชิกแก๊ง แต่คำถามที่สำคัญก็คือ เมื่อกลุ่มที่อ้างว่าปราบความชั่วร้ายใช้วิธีการรุนแรงไม่ต่างกัน สุดท้ายแล้วพวกเขาจะกลายเป็นสิ่งเดียวกันกับที่พวกเขาเคยต่อสู้หรือเปล่า แนวคิดที่กลุ่มต่อต้านความชั่วร้ายกลายเป็นภัยคุกคามเสียเองเนี่ย มีรากฐานมาจากปัจจัยหลายอย่าง เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมล่ะว่าจะจากไปอย่างฮีโร่หรือจะอยู่จนกลายเป็นผู้ร้ายซะเอง เชื่อว่าหลายคนคงได้ยินเพราะมันเป็นคำพูดที่พูดกันเยอะมากไม่ว่าจะในหนังในนิยายในการ์ตูน แนวคิดนี้มันเกิดขึ้นจากสุญญากาศทางอำนาจ เมื่อแก๊งอาชญากรรมเดิมอย่าง เอ็ม เอส สิบสาม ถูกปราบปรามหรืออ่อนแอลงอย่างรุนแรง สิ่งที่ตามมาก็คือเกิดสุญญากาศทางอำนาจ ในพื้นที่ที่แก๊งเหล่านั้นเคยควบคุมอยู่ ธรรมชาติของอำนาจคือไม่ชอบช่องว่าง หากไม่มีกลไกรัฐที่เข้มแข็งและความชอบธรรมเข้ามาเติมเต็ม กลุ่มที่ลุกขึ้นต่อสู้และประสบความสำเร็จในการขับไล่ ก็จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้คุมคนใหม่ เพื่อสร้างระเบียบของพวกเขาเอง ซึ่งบ่อยครั้งก็นำไปสู่อำนาจเบ็ดเสร็จและนอกกฎหมายด้วย ปัจจัยที่สองก็คือแรงจูงใจที่เปลี่ยนไป ในตอนแรกแรงจูงใจในการรวมกลุ่มอาจเป็นความบริสุทธิ์เพื่อปกป้องชุมชน การแก้แค้นให้กับผู้ถูกกระทำหรือนำความสุขสงบมาสู่ชุมชนอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อกลุ่มเหล่านี้เริ่มมีอำนาจและมีอิทธิพลมากขึ้น แรงจูงใจดั้งเดิมก็อาจจะถูกบิดเบือน ด้วยอำนาจที่ได้มา พวกเขาก็อาจจะเริ่มมองเห็นผลประโยชน์ ปัจจัยที่สามก็คือความเคยชินกับความรุนแรง แก๊งที่ต่อสู้กับแก๊งที่โหดเหี้ยม ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีความรุนแรงและความเด็ดขาดเช่นเดียวกัน และเมื่อกลุ่มต่อต้านเคยชินกับการใช้ความรุนแรงเป็นเรื่องปกติ แล้วจะเอาอะไรมารับประกันว่าเขาจะไม่ใช้ความรุนแรงนั้นกับประชาชนทั่วไป เมื่อพวกเขามีอำนาจขึ้นมาแทนที่ ผมไม่ได้พูดลอยๆด้วย แต่มีตัวอย่างให้ดู ในเม็กซิโกเคยมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยรวมกลุ่มกันเพื่อต่อสู้กับคาเทล กลุ่มนั้นมีชื่อว่า Auto Defensas พวกเขาเป็นการรวมกลุ่มกันของชาวนาชาวไร่เกษตรกรที่ปลูกอะโวคาโด ในรัฐมิโชอากัง เพื่อต่อสู้กับลอสซีตัสหรือไม่ก็แก๊งไนท์เทมพา ในช่วงแรกพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากประชาชนผู้ทนทุกข์ แต่ในหลายปีต่อมามีการค้นพบว่า พวกเขาเนี่ยเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับการรีดไถ การค้ายาเสพติด หรือแม้กระทั่งการปะทะกันเองเพื่อแย่งชิงเขตอิทธิพล จนกระทั่งออโต้ดิเฟนซัสก็กลายเป็นหนึ่งในคาเทล ยาเสพติดที่สร้างความหวาดกลัวให้กับชุมชนเหมือนเดิม และในโคลัมเบียก็มีเหมือนกัน กลุ่มที่ชื่อว่า Los Pepes กลุ่มนี้ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อปราบปรามปาโบเอสโกบาโดยเฉพาะ เป็นการรวมกันหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นอดีตสมาชิกของกาลีคาเทล อดีตหน่วยรบพิเศษ อดีตทหาร อดีตตำรวจ หรืออดีตศัตรูที่ถูกปาโบเอสโกบาสังหารอย่างโหดเหี้ยม ในช่วงแรกพวกเขาลุมทึงเอสโกบาจนกลายเป็นหนูติดจั่นไล่ต้อนจนเอสโกบาเนี่ยไม่สามารถหนีไปไหนได้ สุดท้ายก็ตายอย่างอนาถบนหลังคาบ้าน แต่ว่านานไปนานไปกลุ่มลอสเพเพสก็กลายเป็นหนึ่งคาเทล ที่มีอิทธิพลและน่ากลัวเช่นเดียวกัน จนรัฐบาลโคลัมเบียก็ต้องทุ่มแรงเพื่อกำจัดทิ้ง เห็นไหมว่าอำนาจที่ได้มาจากความรุนแรงและเมื่อเกิดสุญญากาศ พวกเขาก็จะกลายเป็นห่วงโซ่อาหารใหม่อยู่ดี แต่เดี๋ยวก่อน มันเกิดขึ้นกับ Sombra Negra หรือเปล่า ดีใจด้วย Sombra Negra ยังไม่พัฒนาไปถึงขั้นนั้น ในขณะที่สงครามระหว่าง Sombra Negra และ เอ็ม เอส สิบสาม กำลังรุนแรงและดุเดือดมากๆ ในการต่อสู้ล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมา มีชายคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้น และทำให้เอลซัลวาดอร์กลับมาเป็นประเทศอย่างแท้จริง ก็คือชายที่ชื่อว่านายิบบูเคเล่ นายิบบูเคเล่ได้ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี ประชาชนต่างก็โหยหาผู้นำที่จะนำพาประเทศออกจากวังวนของวิกฤต ในปี สองพันสิบเก้า นายิบบูเคเล่ได้ประกาศหนักแน่นว่าจะยุติยุคแห่งแก๊งให้ได้ บูเคเล่เริ่มต้นด้วยการบริหารประเทศจากการใช้มาตรการที่เด็ดขาดและไม่ประนีประนอม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเหตุการณ์แก๊งอาชญากรรมสังหารหมู่ประชาชนในปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีผู้เสียชีวิตถึง แปดสิบเจ็ด รายในเวลาไม่กี่วัน รัฐบาลของบูเคเล่ได้ตอบโต้ด้วยการประกาศภาวะฉุกเฉิน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายปราบปรามแก๊ง กองกำลังตำรวจและทหารได้รับอำนาจเต็มในการจับกุมผู้ต้องสงสัยว่าเป็นสมาชิกแก๊งได้ทันที โดยที่ไม่ต้องมีหมายจับ ทำให้การปฏิบัติงานเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถกวาดล้างเครือข่ายแก๊งได้อย่างกว้างขวาง สิทธิบางอย่างของประชาชนถูกระงับชั่วคราว เช่น สิทธิการรวมกลุ่ม การเดินทางและสิทธิในการได้รับแจ้งข้อหาเมื่อถูกจับกุม ซึ่งเป็นมาตรการที่สร้างความกังวลอย่างมาก ในหมู่องค์กรสิทธิมนุษยชน ที่มองว่าบูเคเล่เนี่ยเป็นเผด็จการ แต่มันได้รับการสนับสนุนจากประชาชนนะ ประชาชนผลักดันบูเคเล่แบบสุดลิ้มทิ่มประตูเลย อะไรก็ได้ จะให้ทำอะไรก็ทำ ขอแค่สามารถจัดการพวกแก๊งออกไปจากประเทศให้ได้ก็พอ รัฐบาลก็ยังระดมกำลังเจ้าหน้าที่และความมั่นคงจำนวนมหาศาล เพื่อออกลาดตระเวนยามดึก บุกเข้ากวาดล้างในพื้นที่ที่แก๊งเคยมีอิทธิพล และภายใต้นโยบายเหล่านี้ สมาชิกแก๊งและผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม เอส สิบสาม หรือ Barrio สิบแปด รวมไปถึงแพะด้วยนะ มีแพะที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมด้วย ก็ถูกจับหลายหมื่นคน ด้วยตัวเลขสูงถึง แปดหมื่น เลย ด้วยความที่เป็นมาตรการที่ไม่ต้องออกหมายจับ ไม่ต้องมีการสอบสวนสืบสวนอะไร ถ้าสงสัยว่าเป็นแก๊งก็จับได้เลย ทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการจับแพะอยู่บ่อยครั้ง รัฐบาลของบูเคเล่ลงทุนอย่างมหาศาล ในการสร้างเรือนจำขนาดมหึมาแห่งใหม่ ที่มีชื่อว่าซีคอต ซึ่งออกแบบมาเพื่อคุมขังนักโทษแก๊งโดยเฉพาะ และรองรับผู้ต้องหาจำนวนมหาศาล ใครก็ตามที่เข้าไปในคุกนี้ คุณจะไม่ได้เห็นโลกภายนอกอีกตลอดกาล ไม่มีการเยี่ยมญาติ ไม่มีอิทธิพล และอาหารก็มีจำกัด น้ำใช้ก็มีจำกัด นอนรวมกันเนี่ยในห้องเนี่ยเป็นร้อยๆเลย เรียกได้ว่าชีวิตจบเห่แล้ว และผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดก็คือการลดลงอย่างมหาศาลของอัตราฆาตกรรม ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดความรุนแรงที่สำคัญมาก จากการเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราฆาตกรรมสูงที่สุดในโลก เอลซัลวาดอร์กลับกลายเป็นประเทศที่มีอัตราฆาตกรรมลดลงอย่างน่าเหลือเชื่อ อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในภูมิภาค และกลายเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยมากที่สุด ในอเมริกากลางและละตินอเมริกา และทางด้านของ Sombra Negra ที่ถูกสร้างมาเพื่อปราบปรามแก๊งอาชญากรรม เมื่อพวกเขาเห็นว่ารัฐบาลทำงานได้ดี พวกเขาก็เฟดตัวออกไปในเงามืด พวกเขาไม่สามารถทำตัวเป็นแก๊งอาชญากรรมที่ปราบแก๊งอาชญากรรมได้อีก เพราะว่าถ้าเขาใช้ความรุนแรงที่โจ่งแจ้ง ก็จะถูกตำรวจจับเหมือนกัน และในยุครัฐบาลของบูเคเล่ที่ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยแสดงการควบคุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเหนือทุกสิ่งในประเทศ การที่ Sombra Negra ยังมีตัวตนอยู่ อาจจะหมายถึงการท้าทายรัฐบาล ท้าทายอำนาจรัฐ รัฐบาลไม่สนหรอกว่าแก๊งนี้มีจุดประสงค์เพื่อปราบปรามแก๊งอาชญากรรมเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าใช้ความรุนแรงและละเมิดกฎหมาย พวกคุณก็ต้องถูกจับ Sombra Negra ก็เลยลดบทบาทไปจนแทบจะไม่ได้ทำอะไรแล้วในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วการเข้ามาของประธานาธิบดีบูเคเล่เรียกได้ว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลย ที่ทำให้เอลซัลวาดอร์กลับมาเป็นประเทศอีกครั้ง เพราะผมก็กลัวใจเหลือเกิน ว่าถ้าหากว่า Sombra Negra สามารถปราบปรามแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม หรือลดอิทธิพลของ เอ็ม เอส สิบสาม ลงได้เนี่ย พวกเขาจะกลายเป็นหนึ่งในแก๊งอาชญากรแบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้น ในตัวอย่างหลายๆแก๊งที่เราเคยเจอหรือเปล่า